ยิ่งไปกันใหญ่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปไม่ได้ คือคุณไม่มีจุดหมายเลย บนเขาคุณขึ้นไปคุณต้องนึกถึงจุดหมายที่เด็กเคยไปอยู่อ่ะสมมติว่า เด็กขึ้นเล่นประจำเลย พ่อแม่ก็เคยพาเด็กขึ้นไปประจำ เด็กอาจจะหลงไปอยู่จุดนั้นมันพอจะเป็นไปได้ มันต้องมีจุดหมายจึงจะขึ้นไป หรือ คุณเช็คได้ว่า GPS บอกว่าเด็กอยู่ตรงนั้นคุณขึ้นไป มันก็อีกเรื่องนึง แต่คุณไปโดยไม่มีจุดหมาย ไม่มีจุดสังเกตไม่มีจุดมาร์ค ไม่มีจุดรวมพล แต่คุณไปได้ยังไง ตำรวจก็ไม่ถามนะว่าคุณไปอยู่จุดไหน ไหนพาผมไปดูซิว่าคุณไปอยู่จุดไหนทั้งคืน เซลฟี่ก็คือการลืมตัวครับเซลฟี่ คือการลืมตัวมันเป็นคำตอบทุกอย่างว่า แล้วคุณพูดกับคนอื่นว่าคุณไปทั้งคืนน่ะมันเป็นการยืนยันตัวเอง ว่าคุณไปจริงๆอันนี้มันก็ถามคุณว่าคุณไปทำไม คุณเซลฟี่เพื่ออะไร คุณเซลฟี่ต้องมีวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งคุณจึงเซลฟี่ มันไม่ใช่ไปเที่ยวครับ ไม่ใช่บอกจุดว่าฉันมาถึงนี้แล้วนะ ฉันมาถึงนี้ แสดงว่าการไปเซลฟี่ต้องมีจุดประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ให้เห็นว่า ภูเขาทั้งลูก ฉันเคลียร์หมดแล้วนะ ภูเขาทั้งลูก ฉันเคลียร์หมดแล้วนะสองคน ไม่ต้องสงสัยเรื่องภูเขาทั้งลูกนะ อย่าขึ้นมานะ เคลียร์หมดแล้วฉันหากันหมดแล้วสองคนทั้งภูเขา โดยมีภาพไม่เห็นทุกคนก็เลย ตัดประเด็นเรื่องบนภูเขาว่าเด็กไม่น่าจะไปได้เพราะ คุณแม่คุณพ่อเนี่ย ไปเคลียร์ครบบนภูเขาแล้ว นี่คือ จุดประสงค์ใช่หรือไม่ ไหม กวาดออกไปนู่นไม่กวาดกระจาย นะครับ กวาดออกไปหน้าประตู นะชัดเจนนะครับชัดเจนนะ คุณมีวัตถุประสงค์แน่คุณจึงเซลฟี่ เซลฟี่กลายเป็นหลักฐานชั้นดีครับฝากท่านทนายด้วยครับ เรื่องนี้สำคัญ เพราะ ไม่มีใคร อยากได้ภาพวิวดีๆ ในลักษณะของคนที่มีจิตใจที่ โศกสลด ไม่มีอารมณ์ที่จะเซลฟี่หรอกครับ ต่อให้หน้าตาแดงน้ำตาไหลก็ไม่มีการ ลบทิ้งลบทิ้ง มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันขัดแย้งด้วยอารมณ์ผู้สูญเสียครับ มันเป็นไปไม่ได้ ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้อ่ะลบ เอ้ย สองมือไม่ได้สองมือไม่ได้ มันทำไม่ได้ครับมันขัดแย้งกับหลักความเป็นจริงของคนที่มีหัวใจที่ กำลังโศกสลด แต่กลายไปว่าหลักฐานชิ้นเอก แล้วก็มีคำพูดของคนคนหนึ่งบอกว่าคุณไปหาทั้งคืน แล้วก็มีภาพนี้เพื่อยืนยันกับ คนทั้งหมู่บ้านว่าพวกคุณไม่ต้องสงสัยเรื่องเด็กขึ้นไปข้างบนนะ ฉันเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม ฉันเคลียร์หมดแล้วบนเขานะครับ ชาวบ้านก็เลยหาแต่ข้างล่างครับ หาไป ทุกที่ ตีนเขาหาหมดครับบนเขาไม่กล้าไม่ขึ้นไปหาแล้วเพราะว่า มีคนการันตีแล้วว่าบนเขาไม่มีแน่ โอ้โห เคลียร์ได้ไวมากครับ ตั้งแต่วันที่11คุณไปเคลียร์เลย คุณไปเคลียร์ตั้งแต่วันที่11นะครับ นะครับคุณเกศสุดานะ คือแต่ละเรื่องถ้าเรามาวิเคราะห์เนี่ยมันยังพวกเรายังหาสาเหตุไม่ได้ที่เขาทำแต่ละอย่างมันหาสาเหตุไม่ได้ครับ คือมันไม่เป็นตามธรรมชาติ <coughs> นะครับ แปลกใจมากครับแปลกใจมาก เมื่อเคลียร์ว่าไม่มีแล้วนะ อย่าสงสัย แต่ วันที่4มี และเป็นร่างไร้วิญญาณครับ แล้วคุณจะตอบสังคมยังไงครับคุณเคลียร์แล้วคุณหาหมดแล้ว แต่ทำไมมีร่างน้องวันที่4และใครเป็นคน ใครเป็นต้นคิดว่า วันนั้นจะต้องขึ้นไปบนเขา ใครเป็นต้นคิดครับ ใครเป็นต้นคิดว่าวันนั้นต้องขึ้นเขาทั้งที่คุณก็รู้ว่าบนเขาไม่มี ทำไมวันที่4จึงอยากขึ้นเขาไปหาเด็ก ผมอยากรู้ใครเป็นคนจูงผมกลัวว่าในทีมงานที่ทำเรื่องนี้ มีการจูงใจมวลชน มีการจูงใจมวลชนได้ผมกลัวว่าจะเป็นแบบนี้ มันมีเบี่ยงเบนว่าไม่ให้ขึ้นกับวันที่4กับ ใครเป็นคนบอกว่าวันนี้ต้องขึ้นนะ พอนึกถึงภาพไหมครับว่า มันเหมือนมีคนมาจูงใจเบี่ยงเบนว่าจะพาใครไปตรงไหนตรงไหนเนี่ย และวันที่4มีคนไม่ไปมีคนนั่งอยู่ข้างล่างแต่มีคนขึ้นไปนะผมไม่เข้าใจจุดนี้ มันก็ผิดหลักธรรมชาติอีก พอเข้าใจไหมฮะใครเข้าใจกด7ครับ ใครเป็นต้นคิดว่าเด็กวันนี้เราจะไปหาเด็กบนภูเขานะ ใครเป็นต้นคิด หรือมันหาไปเรื่อยๆหาจนทั่วแล้วก็ต้องเลยขึ้นเขาโดยอัตโนมัติ ภูเขามี7ชั้นก็ต้องขึ้นทั้ง7ชั้น เพราะไม่มีที่หาแล้ว ได้ข่าวว่ามีคนพยายามที่จะส่งสัญญาณอยู่เรื่อย ได้ข่าวว่า ส่งสัญญาณก็คือการขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีจุดหมายครับชาวบ้านไม่มีจุดหมายหรอกครับ ไม่มีจุดหมายมันจะต้องมีคน นำเดินนำแล้วก็ประมาณชี้นำว่าเฮ้ยทางนู้นนะทางนี้หรือเปล่าเฮ้ยมาทางนี้ดีกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ฮะ ต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมกันไป และวันนั้นมีข่าวที่ชาวบ้านเห็นว่า จำได้ไหมครับคลิปนี้ถ้าใครเห็นแบบผมนะครับ นะผมพูดเสร็จให้กด9นะครับก็คือเขาบอกว่าเขาก็ไปเมื่อยเขาก็ปิดไฟที่หัวเนี่ย แล้วมานั่ง แล้วเขาเห็น คนคนหนึ่ง ออกมาแล้วก็พยายามโทรเหมือนรับโทรศัพท์จากคนข้างล่าง แล้วก็เสียงเขาพูดเนี่ยเหมือนกับว่า เหมือนเช็ค ว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ไม่มีชีวิต หรืออะไรทำนองนี้นะ แกก็เลยงงแกสงสัย มันเหมือนมีการโทรเช็ค แสดงว่ามีคนอยู่ในนั้นด้วย มีทีมงานอยู่ในนั้นด้วยอย่างนี้ไม่ใช่ลุงพลครับลุงพลไม่มีทีมงานครับ ลุงพลคนเดียวกับเมียครับ แต่อันนี้มันประหลาดครับมันมีทีมงาน ล่วงรู้ทีมงานพามวลชนไปตรงนั้นตรงนี้ ทีมงานเคลียร์ข้างล่าง นะครับทีมงานเคลียร์ข้างล่าง งานนี้ต้องมีคน5ประมาณ มากกว่า5คน เรื่องนี้มากกว่า5คน เรื่องนี้ต้องมากกว่า5คน เพราะว่ามันเป็นแผน มันเป็นเรื่องใหญ่ครับมันจะให้รู้เรื่องนี้ก่อนเห็นศพไม่ได้ แต่มันมีการจัดการเรื่องนี้อยู่อย่างเป็นระบบ อย่างเป็นระบบ ใช่ครับ การจะขน วัตถุพยานนี้ขึ้นไปไว้เนี่ย ถ้าลุงพลทำ จะมีคนเห็นลุงพลแบกอะไรอีกเยอะแยะครับ มันจะ เพราะว่าลุงพลมันไม่มีทีมงานที่จะไปดูลาดราวก่อนว่าที่นั่นมีคนเห็นไหมที่นั่นมีคนอยู่ไหมมีชาวบ้านไปทำอะไรอยู่นั้นไหมมันต้องเคลียร์นะครับ มันต้องเคลียร์ เมื่อ ทางโล่งแล้ว จึงจะมีการเคลื่อนครับ มิฉะนั้นก็ซวยครับ คนก็เห็นไปทั้งหมู่บ้าน แต่ มันพลาดตรงที่ว่าครับ ที่เราฟังจากป้าคำใสเนี่ย มีคนเห็นมีคนถ่ายวิดีโอไว้เอ้ยเอาแล้วครับ และ ไม่ต้องห่วงครับลุงพลสบายสบาย งานนี้เขาบอกว่า เมื่อมัน เป็นไปตาม เขาผลักดันให้ไปสู่ระบบตามขั้นตอนแล้วชาวบ้านก็เลย ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ ทำไปตามปกติ แต่เขาไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไง นะครับ แต่ถ้าวันนั้นน่ะ ถ้าในชั้นศาลชั้นต้นถ้าลุงพล จะผิดหรือจะไม่ผิด ฝั่งสองฝั่งจะต้องอุทธรณ์แน่ จะต้องอุทธรณ์แน่ เขาบอกว่า ในชั้นฎีกาเนี่ย ชาวบ้านก็จะ เดินไปพร้อมกันเลย นี่คือประจักษ์พยานนะครับ6คนนี้คือประจักษ์พยานนะที่ถูกปิดตายโดยชาวบ้านเขากลัว เขาบอกว่าเขาจะขึ้นไปทุกทั้งหมดเลย พร้อมกับ วิดีโอครับผม แล้วป้าคำใสบอกอะไรนะครับวันนั้นแหละ ลุงพลก็จะเดินออกมาจากศาลอย่างสง่างาม ดิ้ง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  ดิ้ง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 เนี่ยเป็นภาพ slow นะลุงพลเดินออกมา แล้วป้าคำใสบอกว่าจะมีคนกรี๊ด กรี๊ดลุงพลโอ้ยลุงพลบริสุทธิ์แล้วลุงพลบริสุทธิ์แล้ว ป้าคำใสบอกอย่างนั้น นี่ว่าคนรอกรี๊ดเลย ทีมต้องมีทีมทนายด้วยนะ ทีมทนายสัญชัยชินชัยเนี่ยคือทุกคนเดินมา อย่างใส่สูท ดิ้ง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  ว่าไงครับ ว่าไงดิ้งดิ้งดิ้ง แล้วก็คนกรี๊ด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  แต่น่าจะมีคนบางคนก็กรี๊ดด้วยครับ กรี๊ด ตายแล้วลุงพลรอดเอาไงวะพวกเรากรี๊ด อาจจะสลบอันนี้กรี๊ดอาจจะสลบ นะครับ ป้าคำใสพูดให้เรามองเห็นภาพเลยครับ จะมีคนกรี๊ดสลบบางคนคือกรี๊ดแล้วน้ำลายฟูมปากกรี๊ดโอ้ น้ำลายฟูมปาก แต่ FC ลุงพลเนี่ย นะต้องถ่ายกล้องไว้อะ ต้องถ่ายกล้อง พร้อมแล้วปุ๊บทนายกับลุงพลเดินออกมาเลย ดิ้ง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  ดิ้ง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 โอ้โหนะ สุดยอดเลยครับจากนั้นก็จะตรงไปที่ปู่ปริจิตร ที่คิดว่าปู่ปริจิตรน่าจะสร้างต่อไปเรื่อยๆ ดิ้ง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  โอ้โหป้าคำใสทำให้มีความสุขมากครับ อาจารย์เราเห็นภาพมาก <laughs> นะครับ โอ้โหยอมแพ้แต่ครับฝั่งตรงข้ามลุงพลครับยอมแพ้เธอ ยอมแพ้เธอ นะ ถ้าคุณปล่อยให้ลุงพลเดินออกมาจากศาลอย่างสง่างามเนี่ย นะครับยังไงคุณก็โดนอยู่ดี คุณอธิบายตอนนี้เลยว่าพวกคุณทำอะไรกันไว้ ลุงพลจะได้ไม่ต้องเดินออกมาจากศาลอย่างสง่างาม ดิ้ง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 มันจะเป็นภาพบาดใจไปถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยนะ ลูกหลานคุณก็รู้แล้วไม่ใช่ลุงพลเนี่ยต่อไปมันจะเป็นภาพบาดใจ ดิ้ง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 ออกมาโอ้ยตายแล้ว ยอมรับเถอะครับ นะครับ FC ลุงพลนี่กรี๊ดน้ำตาไหลครับแต่จะมีคนกรี๊ดเหมือนกันกรี๊ด แล้วคอพับเลย <laughs> ทีนี้ก็เครียดเลยครับ ใครมีรูอยู่ก็ขุดรูให้ลึกกว่าเดิมนะครับ คือหายไปเลย อันตรธานหายไปเลย ต้องอยู่รูนะ เราต้องให้ใครหย่อนข้าวหย่อนอะไรไปในรู นะครับ ยอมรับเถอะครับ นะฮะ กรี๊ดสลบ <laughs> สวัสดีครับ คุณสมพัฒน์ครับนะย่าอุ้ม Channel ครับ อย่าลืมย่าอุ้ม Channel นะครับ นะครับแอดปุ้ย Channel ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะครับ เรื่องจริง Channel นะครับ นะครับ น้องคนที่ขึ้นภูเขาไฟ ภูเหล็กไฟใช่ไหม ไปกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยในคืนนั้นเขารู้จัก กับ นายจุดๆๆจำคำพูดของ หนีผูได้ไหมครับเมื่อวันที่เขาไลฟ์สด Facebook วันที่ 14 หนีผูพูดว่า น้องคนนี้ขึ้นไปนี่ เขารู้จักด้วย อ๋อนึกได้แล้วนึกได้แล้วครับใช่ใช่ครับใช่ครับ วิดีโอนั้น ก็เป็นหลักฐานชั้นดีครับเก็บไว้ดีๆนะครับ เพราะว่า พอขนาดสื่อเขาฟังเขายังรู้เลยครับ พอไปถามเรียกว่าจินตนาการนะ คือไม่มีใครเชื่อหรอกว่าคุณจินตนาการครับ ผมไม่เชื่อ แต่เป็นวิธีหนึ่งที่จะแก้ตัวง่ายๆในคำพูด คนเราจะจินตนาการเป็นฉากๆไม่ได้ครับ คนเราจะจินตนาการโดยในสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้ จินตนาการมันจะยากในการลงลึก จินตนาการไม่สามารถลงลึกละเอียดแบบนั้นได้ครับ นะครับแต่คุณพูดนั้นมันลึกเกินไป และมันมีการพูดคุยในจินตนาการด้วย คุณพูดคุยในจินตนาการด้วยแล้วคนโทรมาคุณก็ใช้จินตนาการพูดไปด้วยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ จินตนาการคุณไม่สามารถบอกต่อในคนโทรมาได้ครับ ถูกต้องไหมครับ มันไม่มีใครพูดจินตนาการแล้วใครพูดใครโทรมา คุณก็พูดจินตนาการของคุณไปได้ มันเป็นไปไม่ได้ครับ จินตนาการมันก็จะมีลักษณะทั่วไปหยาบๆได้ครับ มันหมายความว่าเราคิดไปน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณไม่สามารถบอกจินตนาการไปกับคนที่โทรมาหาคุณได้ อะไรลืมแล้ว keyword ของเขาอะ เป็นที่น่าพอใจเป็นที่น่าพอใจ เป็นที่น่าพอใจ แต่ว่า มีปัญหาเล็กน้อย อันนี้คุณไม่สามารถ อ้างว่าเป็นจินตนาการได้ครับ มันเป็นการสนทนาลึกไปอีก แบบนี้เขาไม่เรียกว่าเป็นจินตนาการครับ ไม่มีใครจินตนาการได้ล้ำลึกขนาดนี้ครับ มันมีมิติของมันจินตนาการจะไม่มีมิติครับเพราะเป็นการคิดเอาเอง แต่ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันเหนือจินตนาการ หรือคุณจินตนาการได้สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก จินตนาการของคุณมีอารมณ์ด้วย มีอารมณ์พอใจ ว่า ทำได้มากไม่มากด้วย ใช่ไหมครับ จินตนาการบ้าบอคอแตกอะไรจินตนาการ ได้สุดยอดขนาดนี้ นักสร้างภาพยนตร์ยังจินตนาการไม่ได้ไม่เท่าคุณเลย นี่มันมีอารมณ์อยู่ในจินตนาการด้วย เป็นที่น่าพอใจ ในเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นที่น่าพอใจแต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่ง มีฮอ มันขึ้นมีเสียงฮอ พวกเขาก็เลยย้าน นี่โคตรจินตนาการเลยนะครับ มันจินตนาการไม่ได้หรอกครับแบบนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า ขอฝากทนายอีกเรื่องหนึ่งครับ เอาจินตนาการไปดูหน่อย ไปแกะจินตนาการหน่อย ถ้าทนาย งงในจินตนาการของเขาเนี่ย ทนายก็เบิกเขาไปสอบถามได้ครับหน้าบัลลังก์ครับ ขอให้ คุณได้อธิบาย จินตนาการของคุณในวันหน่อยนะครับว่า ทำไมจึงสามารถจำแนก เหตุการณ์ได้ขนาดนี้ ทำไมคุณสามารถจำแนกอารมณ์พอใจและไม่พอใจ ได้ในจินตนาการด้วย ช่วยตอบด้วยนะครับ หมดคำถามครับ ศาลที่เคารพ นะฮะ เห็นไหมครับทุกจุดจับไปตรงไหนมันเป็นพิรุธหมดเลยครับ ลุงพลมีอะไรครับร้องไห้เสียงดัง ร้องไห้เสียงดัง พูดไม่ค่อยตรงกัน คุณดูในสามบ้านมีใครพูด อันแรกพูด แล้วพูดทีหลังก็ตรงกันมีไหมครับ ไม่มีเลย ครั้งแรกพูดอีกอย่าง ข้างหลังพูดอีกอย่างกันทั้งนั้น พอลุงพลเนี่ยเรียกว่า สงสัยว่าเป็นคนร้ายเลยครับ พูดครั้งแรกอีกอย่างคือลุงพลเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่อยากอธิบายแต่การอธิบายของเขาเนี่ย ระหว่างคนที่ถูกใส่ร้ายเนี่ยกับพยายามอธิบายเนี่ยมันต้องวุ่นวายสับสนนะครับ ไม่มีการเรียบเรียงอะไรครับคืออยากพูดอะไรก็พูดเนี่ย ในระยะเวลาที่ไมค์จ่อปากเนี่ยก็อยากพูด พอเรื่องนี้ไม่บอกว่าเป็นไปได้ที่จะพูดไม่ตรงกันไม่พูดครับ ขนาดคนจำเสื้อไม่ได้คุณยังบอกว่ามันเป็นไปได้ที่จำเสื้อไม่ได้ <laughs> เห็นไหมครับ บางคนเนี่ยแก้ให้ตลอดเลยครับลุงพลไม่เคยแก้ให้ลุงพลเลยครับ ทั้งที่น้ำหนักหรือ ข้อเป็นพิรุธเนี่ยมันพื้นๆเลย นะครับ มันพื้นๆเลยนะครับ โอเคนะฮะ ได้เวลาขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะไปรับภรรยานะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ก็หวังว่าคำวิเคราะห์ พวกเราในวันนี้นะครับ จะไปเติมเต็ม สิ่งที่เรารู้กันมาแล้วนะครับ ในครั้งนั้นการวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์ครับ ผมก็จินตนาการครับ ผมก็ วิเคราะห์ แล้วก็ใช้หลักจินตนาการว่าน่าจะเป็นความน่าจะเป็น ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อว่าผมพูดความจริงนะครับ มันอยู่ที่จินตนาการของแต่ละท่านด้วยนะครับ ในที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับแล้วเจอกันใหม่ครับประมาณ 4 ทุ่มโดยประมาณครับ ไปแล้วนะครับ ติ้ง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  ติ้ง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 แล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ